แล้วก็มาเจอเรื่องแบบเขาเจ้าชู้เรื่องเราเป็นคนที่มายเรื่องความเจ้าชู้มากเพราะเราเป็นคนแบบรักเดียวใจเดียวนึกออกปะ
อืม
อืม
เราก็รู้สึกว่าเรากลัวที่จะเข้าไปสู่ความสัมพันธ์แบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่าพี่หอยเป็นคนไม่จริงใจไม่ใช่ไหนเป็นไงไม่จริงจังกับการมีชีวิตคู่อ่ะ
อืม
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 เขาคงมี mindset ว่าเขาอาจจะไม่อยากแต่งงานหรืออาจจะแบบ
รักอิสระ
รักอิสระถ้าวันนึงคบกันไปจริงคนที่เจ็บอาจจะเป็นเรามากกว่าไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่า มันยังไม่ตอบโจทย์ในตรงจุดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆรู้แล้วแต่อยากฟัง
อืม
เอ้ย อยากถามอะไรเราเหรอ เอาความในใจ
เป็นพี่อะ รู้อยู่แล้วแต่ก็ยังอยากถามว่าวันนั้นทำไมไม่เลือกพี่
ไหน
วันไหนวะ วันนั้นน่ะเหรอ
วันนั้นทำไมไม่เลือกพี่ ถ้าเขาเลือกพี่สิแปลก
โอ้ยพี่หอย
ฮะ เอาจะให้ถาม
เขาก็เลือกถูก
ยังรู้อยู่แล้วอะแต่ก็ยังอยากฟังอยู่
เขาก็เลือกถูกคน
เอาจริงๆนะไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก
อืม
ไม่ได้เกี่ยวเลยเพราะว่าจริงๆ
ว่าผู้ชายตัวเล็กกว่าเราเราสูงกว่าอะไรไม่เกี่ยว
เพราะว่าดูจากอดีตสามีเราก็ไม่ได้เป็นสเปคเราทุกอย่างไม่เลยพี่บอลนี่คือไม่ได้อยู่ในสเปคอุ้มเลยแบบตรงกันข้ามทุกอย่างเรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกไม่เกี่ยวเลยแต่อย่างแรกคือเขาเป็นคนในวงการบันเทิง
อืม
เราก็รู้กิตติศัพท์
อืม
เราก็รู้กิตติศัพท์เขาเราก็เคยเจอเขาในเวอร์ชั่นที่เขามีสาวเยอะแยะมากมายแล้วก็มาเจอเรื่องแบบเขาเจ้าชู้เรื่อง
เขา
อืม
เราเป็นคนที่มายเรื่องความเจ้าชู้มากเพราะเราเป็นคนแบบรักเดียวใจเดียวนึกออกปะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเรากลัวที่จะเข้าไปสู่ความสัมพันธ์แบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่าพี่หอยเป็นคนไม่จริงใจไม่ใช่ไหนเป็นไงไม่จริงจังกับการมีชีวิตคู่อ่ะ
อืม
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 เขาคงมี mindset ว่าเขาอาจจะไม่อยากแต่งงานหรืออาจจะแบบ
รักอิสระ
รักอิสระถ้าวันนึงคบกันไปจริงคนที่เจ็บอาจจะเป็นเรามากกว่าไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่า มันยังไม่ตอบโจทย์ในตรงจุดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆรู้แล้วแต่อยากฟังชอบฟังเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจเขาเคย
อืม อืม
direct message ตอนที่เขาแต่งงานบอกว่า
อืม
หนูยังเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ไหม
อุ้มยัง ผมก็ตอบกลับไปเลยว่าตลอดชีวิตไม่มันจริงๆนะมันจริง เพื่ออะไรฮะเพื่ออะไรฮะคุณ
ซาบซึ้ง
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่ดีใจที่เขาไม่เลือกเพราะว่าถ้าเลือกอย่างที่อุ้มบอกจริงๆว่าผมก็คงยังไม่อยากแต่งงานยังไม่
ยังไม่รู้คุณค่า
ใช่เพราะว่าเราอะ
อยากแต่งงาน
mindset เราคือแต่งงานมีลูก
อืม
มีครอบครัว เป็นแม่ที่ดีเป็น
อืม
ครับ
เมียที่ดี คือ mindset ของเราสมัยเด็กๆ มันตั้งไว้อยู่อย่างเงี้ยแหละว่าเราอยากเป็น
อืม
อืม
อย่างนั้นตอนนั้นนะ เราก็เลยคิดว่าพี่หอยคงไม่ได้อยากจะไปถึงจุดนั้นอะ
อืม
อืม
อืมใช่
อะไรอย่างนั้นอะ
ถ้าได้ไปหอยก็จะยังไม่เห็นค่าหรอกเพราะตอนนั้นอ่ะคุณจีบใครมันก็ติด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 ถูกป่ะ
ใช่ แล้วเขาก็ไปจีบเพื่อนเราด้วยไง
เออ
แล้วก็ส่ง message หาเพื่อนเราไง แล้วเพื่อนเราก็มาเล่าให้ฟังไงว่าแบบพี่หอยจีบเอาอะไรมาอ่านดิ โอ้ข้อความเหมือนกันเลย แล้วเพื่อนสนิทผู้หญิง
หอยเอ้ย
ก็เราบอกแค่นั้นได้เนี่ยไอ้แก้วกาแฟแก้วอะไรได้หมดแล้ว
แก้วกาแฟ
ชวนกิน
ส่งอยู่นั่นน่ะ
ข้าวอะไรอย่างงี้ด้วยนึกออกปะเราก็เลยแบบเขาไม่ได้จริงใจเว้ยเราก็ไม่ชอบคนที่แบบ
อืม
ขี้เล่นอะไรแบบนี้ไงนึกออกปะเราชอบคนแบบซีเรียสกับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอน
อืม
อืม
นั้นก็คือพอเจอพ่อของลูกมันเป็น destiny ด้วยแหละ
อืม
เป็น
อ๋อ
เป็นพรหมลิขิต
destiny ที่เราจะต้องได้เจอดิสนีย์ต้องได้ดิสนีย์มา
ครับ
อืม
มันก็เลยเป็นอย่างนั้น
ใช่
แต่ตอนนี้ไม่บูชาความรักแบบ
เออ
อืมอืมอืม
นั้นแล้ว ไม่ได้คิด mindset แบบนั้นแล้วว่ากูจะแต่งงานจะมีแฟนจะมีครอบครัวจะมีลูกอีกไม่อีกแล้วในชีวิตนี้จะไม่คิดกันแบบนั้นแล้ว
มันเป็นเรื่องตามวัยและตามประสบการณ์
ใช
ใช่
ที่เราผ่านมา
่
อืม
ถูก
ไม่งั้นนี่ก็ไม่ได้ฝังตัวอยู่กับบาร์โฮสไปตลอดหรอก mindset มันเปลี่ยน
อืม mindset เปลี่ยน
จากผู้หญิงที่ซื่อสัตย์ความรัก
คือพี่ไม่อยากมีความรัก
อืม
เพราะอะไรอยากรู้อ่ะขอถามเลย
เอาถามเลย
จากคนที่แบบซื่อสัตย์ความรักเป็นคนบูชาความรักคลั่งรักทำไมตอนนี้
ค่ะคุณพิธีกร <laughs>